ตังค์อะ เอ้ยน่าจะถึงเว้ยเฮ้ย ไป
ห้าร้อย เจ้าเคยถามตัวเองบ้างไหมทำไปทำไม เกิดมาเพื่ออะไรไอ้เนรคุณแผ่นดิน
ผมผิดอะไร
ผมผิดอะไรหรือท่านพี่โดยหัดเดิมแล้วนั้นน้องเป็นของ
นักคอมนักคอม
ห้อง อ่านข่าว
ทันกันหรือเปล่าทันกันหรือเปล่า
ทันกันหรือเปล่าคือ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 
มะหมี่ดังจากไอ้ที่ขูดมะพ่ร้าวนะ
ใช ใช่สวัสดีครับผมบอกเลยว่าใครที่ดูอยู่นั้นคุณภาพชีวิตที่เราเลือกได้
อ่า
นะครับเราอยากกินอาหารหรูสักมื้อนึงมาม่าห้าร้อยบาท
คืออาหารหรูจะเป็นมาม่า
อาหารหรู
เปิดหัวไม่ค่อยหรูเลย เหมือนอัตคัดนะถ้าเปิดหัวผมอยากกินหรูๆมาม่าสักห้าร้อย
แต่คุณภาพที่เราเลือกได้สมมติว่าถ้าเราเคยบ่นอาหารจานหนึ่งสักห้าร้อยบาทเงี้ย
อ๋อ บ่นเลยอ่ะ
เราบ่นเลยแต่ว่าสมมติว่าถ้าเราซื้อมาม่าอันนึงซื้อ
อืม เครื่องเคียงมัน
ไข่ซื้อเครื่องเคียงไอ้สมัยเกือบร้อยแล้วนะ
option อ่ะถ้าเติม option เข้าไปอ่ะ
option มาละ ในครั้งหนึ่งครับเราต้องเคยซื้อมาม่าจากเซเว่นแล้วคุณ add on อะไรสักอย่างหนึ่งสองอย่างสามอย่างสี่อย่างคุณเคย
ครับ
add on แบบเท่าไหร่
เติมที่ถ้าผม add on เนี่ยผมจะติดลูกชิ้นลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ยต้องมีละ
อ่า
แล้วก็เพิ่มไข่มาอีกสี่ใบ
โอ้
มาม่าซอง
ซองเดียวเหรอ
ซองเดียวพอมาม่ามันโซเดียมเยอะผมไม่กินมาม่าเยอะ
เหรอ โอ้โหที่มึงหยิบโซเดียมหมดเลย <laughs> ผมเคย add on อะไรบ้างวะน่าจะเป็นลูกชิ้นแหละหลักๆเนาะ
หลักๆมาม่ากับลูกชิ้นกับไข่เออ
เนาะ ลูกชิ้นไข่น่าจะประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เราจะเพิ่มระดับแห่งการ
ประมาณนี้เหมือนกัน
add on เข้าไปการ add on ของเราไม่สมควรที่จะเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะมัธยัสถ์
ไม่ควรจะถูกจำกัดราคาไว้
ใช่ใช่
งบประมาณเนี่ยต้องตัดทิ้งแล้ว
ตัดทิ้งเลยวันนี้ผมบอกเลยว่าคุณภาพชีวิตเราเลือกได้เราหรูในแบบของเรา
ครับ ครับ
อย่าไปสนใจ
ถ้าเปิดมาม่าแล้วเราตั้งงบไปห้าร้อยเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราหยิบอะไรบ้างดีกว่าวันนี้ ดูนะ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในห่อหมดนี่
อืม มองมองเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ไข่ออนเซนสองใบ
ครับ
คือที่หยิบมาเนี่ยมันทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับมันจะพอดีเลย
ครับ อันนี้สามเก้ามีราคาติดอยู่
เห็นป่ะเห็นป่ะโหลูกชิ้นเอ็นหมูเน้นๆ
ครับ
อิ่มคุ้ม
สามเก้า
วันนี้ต้อง on top ด้วยนี่ฮะหนังปลาแซลมอน
เฮ้ยใช่เปล่า
ไม่ใช่งูสิงนะไม่ใช่นะ <laughs> แล้ว option ที่ขาดไม่ได้เลยคือเบคอนกับค็อกเทลลมควันนะครับผมเพิ่มความหรูหราในมื้อนี้ให้กับตัวเราเองนะครับผมด้วยสิ่งนี้ครับ
กับ ค็อกเทล คิงแคปครับไขมันต่ำ
ขาปูหิมะ
อ่า
เป็นไงคุณอยู่เมืองไทยคุณก็กินขาปูหิมะได้ง่ายๆในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมขนมจีบกุ้งครับ
ครับ จีบกุ้งครับ
แล้วก็ขาดไม่ได้คือเราต้องเติมผักเผือกนิดนึงนะครับ
เข้าไปนิดนึง ครับ
ชุดผักง่ายๆเพิ่มความนัวลงไปโดยปลากระป๋องยำในนี้จะมีเค็มเปรี้ยวหวานครบ
ครับ ด้วยความเป็นซอส
เพิ่มความเป็นซอสให้มันนะครับเราจะผัดซอสเพื่อโรยแล้วก็ขาดไม่ได้ครับ
on top on top อีกอย่างหนึ่งก็คือ
สาหร่าย
สาหร่าย
เดี๋ยวเราจะยำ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 แล้วก็โรย
อ่า
on top หน้าไปนะครับเราเลือกมาม่ามาสองรสชาติด้วยกันนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรเราก็ต้องหยิบไอ้นี่มานะครับผมมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ
มาม่าครับ อันนี้อันนี้เผ็ดอันใหม่เหรอหรือว่า
เขาบอกว่าอร่อยแต่ว่าทุกอย่างจะลดลงหน่อยเส้นไม่ผ่านการทอดมา
เพื่อสุขภาพ
พอลดเผ็ดลดอะไรลงมาเนี่ยโซเดียมจะลดลงด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราทำแบบแห้งนะเพราะว่าถ้าแบบแห้งเนี่ยค่อนข้างจะครีมมี่หน่อย
ครับต้องวางแผน
เดี๋ยวเราจะอุ่นพวกแบบไอ้นี่
ทุกอย่างก่อน
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างเนี่ยผัดกับไอ้นี่ก่อน
อ๋อ
เพื่อทำเป็นซอส
ครับ
ตอนนี้ถามคำหนึ่งนะออกยังไงเนี่ย <laughs> โหวางเรียงเป็นปรับขนาดนี้ทำมันก่อนนะ
ครับ
ไป หือ
เฮ้ยจริงๆไม่ต้องใส่เส้นก็ได้นะเนี่ยเอาจิ้มสุกี้มาก็ใช่แล้วเนี่ย
ใช่ นี่แถวบ้านเรียกอาจารย์ล้นนะเนี่ย
ท่านเก่งด้านไหนวะ
<laughs> ท่านเก่งเรื่องแบบการยัดอะการยัดอะการไม่เชื่อฟังอะอาจารย์ล้นอะ <laughs> คุณสมบัติก็คือเสกให้คนธรรมดากลายเป็นคนล้นได้ <laughs> มึงดูดูเว้ย
เฮ้ยถ้าคนธรรมดาแล้วล้นเนี่ยพระอาจารย์เคเลยนะน่ะพระอาจารย์เค
ใช่
เคร้อยล้านอ่ะ
อาจารย์กรุบคือแบบกัดกรามกรุบกรุบอะ นี่คุณภาพชีวิตที่เราเลือกได้นะ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราเลือกได้
คุณคิดว่าคุณกินของหรูไม่ได้แต่คุณอย่าลืมว่าใช้ชีวิตปกติเนี่ยหยิบไปหยิบมาเนี่ยเฮียสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะ
ค่าแรงขั้นต่ำหมดแล้วนะถ้าหยิบเงี้ยวันเดียวเองนะเนี่ย
กินกาแฟดูดบุหรี่ไม่ใช่น้อยนะ
กาแฟอะไรอ่ะถ้าคิดเรทอเมซอน
หกสิบ
อ่ะหกสิบ
บุหรี่ซองเท่าไหร่
เก้าสิบอ่ะ
กินข้าวอีก
มื้อละหกสิบแล้วกัน
อ่ะหกสิบ
ข้าวจานน้ำขวด
เท่าไหร่
สองร้อยสิบบาท
ร้อยนะคุณภาพชีวิตเราเลือกได้นะ
โอ้ยมื้อเย็นยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
ทำเป็นเล่นไปเนี่ยเราคิดว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตหรูเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้ชีวิตหรูโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ
ปกติอยู่แล้วนะ เฮ้ยล้นว่ะเฮ้ยล้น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 ปิดเลยปิดเลย
เฮ้ยปิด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 อันนี้คือสุกแล้วพี่
สุกแล้ว
กูควรจะต้องยังไงก่อนดีวะเนี่ย
ค่อยๆทยอยหยิบเฮ้ยลูกชิ้นหมูอร่อยเหรอ
เหรอโอเคเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ลงจานก่อนนะ เมื่อกี้เราได้ทำการอุ่นไอ้นี่ไปแล้วเราก็ซุยได้แล้ว <laughs> ซุยถ้ากินไปก็สวยแล้ว เดี๋ยวผมขอผัดให้มันร้อนๆหน่อยนะอันนี้นะเพื่อเอาไปราดกับไอ้พวกนั้น
ครับ อืม
นะ
การผัดนี่ต้องปรุงรสอะไรไหมครับ
เดี๋ยวใช้ผงมาม่าเนี่ยปรุงไปเลยเพราะว่าอันนี้เราแค่อยากให้มันไอ้นี่เฉยค่อนข้างมีความแบบนัวนิดนึง
ครับ โหมันหอมดีเว้ยเฮ้ย
ก็ทำให้มันแบบนัวๆหน่อยนะครับแต่ว่าทำนานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันน้ำมันระเหยหมด
ครับ เอาน้ำที่เราต้มมาม่ามาโรยใส่นิดนึงไหมให้มันชุ่มหน่อยไหม
จริงๆตอนนี้ผมว่าได้แล้วผมอยากได้แค่นี้ เนี่ยอย่างเงี้ย่
อาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกำลังสวยนะ
นิดเดียวพอ เราควรจะต้องทำมาม่าเลยพี่
ทุกอย่างต้องพร้อมแล้วนะ
ใช่ครับตอนนี้นะครับเอามาม่าลงจานเลยฮะ
แครอทน่าจะเปื่อยแล้ว
แครอทเปื่อยนะอุ้ยโหยเนียนกิ๊บเลย
ชึบเลย
ผมอยากใส่ไอ้นี่เข้าไปเลยแล้วคลุกกับซอสดีไหม
อ่าได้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 
เนอะ
อุ้ยชีวิตดีๆที่ลงตัวจ้า
ขั้นแรกผมขอใส่ไอ้นี่ลงไปในปลากระป๋องเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลอง
ครับ
mix ดูครับรสชาติที่คุณคุ้นเคย
เอางางาขาว
ชอบมากเลยนะไอ้ไข่เค็มมาม่าเนี่ย แล้วก็ น้ำมันสูตรพิเศษของเขาใช่ไหม
ใช่เหมือนซอสไข่เค็มอ่ะอีกทีนึง
นะ โอ้โหเฮียแม่งครีมเลยเนี่ยแม่ง creamy เลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนนะ
อ่าได้ได้ได้ ต้องปรุงเพิ่มไหม
ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมขอไปเอาน้ำผึ้งก่อนหายตัวมาครับเอาน้ำผึ้งป่ามาพี่เมื่อกี้ผมชิมมันจะเค็มถูกป่ะ
อืม
แล้วคุณดมกลิ่นน้ำผึ้งป่า
ถ้าอย่างนี้แท้นะเพราะมันไม่ตกตะกอน
ใช่ นี่ครับผมใส่แค่ฝาเดียวนะ
ฝาเดียวพอ
แค่นี้เลย
เปิดไฟตีให้มันหอมขึ้นหน่อยไหม
ใช่ครับ
อ่า
ผมอยากให้คุณลองชิมจริงว่ะ
น่าจะพอดีนะ อืม
โอ้โห
อมหวานอมเปรี้ยว
เนอะอย่างเงี้ยใส่น้ำมาม่าได้อีกนิดนึงนะ
ได้ลดความเข้มข้นลงหน่อย
ใช่
ถ้าอย่างนี้พอดีแล้วปิดไฟได้เลยนะ โอ้มึงมึงขูดแบบเสียดายห้าร้อยอ่ะมันเอาให้เกลี้ยงเลยไงวะ
กินไม่ได้ไม่ซีเรียสกันนะ แต่ตอนนี้นะผมว่าซอสแม่งอร่อยชาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสูตรนี้คือผมว่าแม่งเป็นเรื่องแน่
โอ้โหตายเลย
อันนี้คือหน้าตาแท้ๆที่เราทำกินกันเลยนะ
ครับ
ถ้าแบบว่าเราทำกินแม่งก็เละประมาณนี้แหละ แล้วก็ผมขอโรยงูสิงนะ
ครับ
กูว่าแม่งอร่อยว่ะ
กูว่าเป็นเรื่องแล้วเมนูนี้เป็นเรื่องแล้ว
นะอันนี้แบบว่าขอเส้นอย่างเดียวกันนะ อยากให้คุณลองดูครับอันนี้ขาขาปูอย่างเงี้ย
ไอ้ปูหิมะ
ปูหิมะเนี่ย
นี่เมนูคู่รักเนี่ยเมนูคู่รักเนี่ยกินในคอนโดกินในหอ
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคุณคิดดูดิอ่ะเนี่ยเอางี้ผมอยากให้คุณได้ลองม้วนสักส่วนหนึ่ง
กลับมา ผม ครับ ได้ได้ได้
อือผมบอกเลยแม่งโคตรครีมมี่
อืมเขาเรียกว่าปลากระป๋องมันจะ balance ทุกอย่างให้มันเข้ากัน
แล้วผมว่านะทีเด็ดของแม่งคือน้ำผึ้ง
ใช่
คือมันซ่อนอยู่แต่เราจะได้รสชาติมัน
ใช่
ได้
เฮ้ยอร่อยอยู่เฮ้ย
ไอ้ที่อร่อยแบบอร่อยจัดเลย
ผมว่ามันหลายๆยี่ห้อผสมแล้วมันจะไม่เผ็ดโดดมากเว้ย
ใช่ อืมโคตรครีมมี่ แล้วเบคอนแบบติดๆนะ
อ่า
จัดไป อืมอร่อยเนอะ
โคตรดีอะ
ผมว่าแม่งอร่อยแบบอร่อยจัดเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอลองกินแบบเกาหลีเลยได้ไหม
อืม
จบแล้วคุณอย่างเงี้ยเหนื่อยๆนอนอยู่บ้านฮะกินไปดู Netflix ไปฮะชีวิตคุณต้องการละ
อืม
อร่อยพี่ผมขอมาม่าแค่นี้นะผมขอลองไม่ใส่เครื่องดู
ท่านนี้น่าจะตายเต็มเต็ม
อร่อยมากรสมันแบบว่ามีความเค็มหวานเปรี้ยวมันเปรี้ยวมาจากอะไรซอสมะเขือเทศจากปลากระป๋องไง
ปลากระป๋อง แล้วมันอมเปรี้ยวอมหวานเพิ่มไปอีกจากน้ำผึ้ง
ใช่ครับเดี๋ยวเราไม่ใช้น้ำตาลนะเมื่อกี้
ใช่ครับ
เราใช้ความหวานจากน้ำผึ้งนะฮะ
เฮ้ยมันน่าจะโหดจริงว่ะเพราะว่าปกติมันมาม่าเนี่ยไม่กี่คำก็อยู่แล้ว
พอเลยเพราะว่าเนี่ยสมมติถ้ากินเยอะๆอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าคลินิกอยู่ได้เพราะพวกคุณเลย อืมมันเหมือนแบบว่ามันผสมก็ลงตัว
ทุกอย่างมันปรุงสำเร็จมาแล้วด้วยแหละปลากระป๋องอย่างเงี้ยมีรสชาติที่เราชอบอยู่แล้วซอสของมาม่าอีกมันก็เป็นรสชาติที่เราชอบอีกแม่งคือศูนย์รวมความอร่อยอะเนี่ย food court ด้วยเนี่ย <laughs> ตักยังไงก็เจอเส้นกับเจอเครื่องเพราะมันแน่นมาก
ใช่ครับ มันแน่นมันแน่นมาก เมนูนี้คุณให้กี่จับเนี่ย
สำหรับผมอ่ะผมว่าสี่เลยอ่ะ
อือหือ
ไม่ได้อวยเลย <laughs> คือสี่ได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง คือตอนหยิบมาไม่คิดแม่งจะอร่อยขนาดนี้
ใช่ผมให้สี่ว่ะ
สามครึ่งต้องมีผมบอกสามครึ่งต้องมี
อืมเพราะถ้าคนชอบมาม่าเผลอๆให้สี่แน่นอน
ให้สี่แน่นอนเพราะว่าดูตรงแล้วเกินคาดไปเยอะ
ใช่เราไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะ
คลิปนี้ผ่านนะ
ผ่านครับ
มาม่าห้าร้อยครับกับสิ่งที่เราหาได้นะมันดูคุ้มค่าเลย
ครับ
คุ้มไหมวะ
เฮ้ยคุ้มอยู่ถ้ากินสองคนกินอะไรอย่างเงี้ยมันทำด้วยกันนะช่วยกันทำผมว่าคุ้ม
คนละสองร้อยสิบสมมติถ้ากินสองคนนะ
ครับ อืม
นะสูตรนี้ครับลองไปทำตามมาดูนะฮะผมบอกว่าแม่งเดือดจริงที่เดือดแบบเดือดมากอันนี้ยอมยอมยอมผมไม่ได้กินมาม่ามานานยังต้องกินคิดดูว่ายี่ห้าร้อยทำไปได้ไงวะ
อืม โซเดียมน้อยด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยมาม่าสองห่อเองสองพันกว่าเอง
โอ้โหโซเดียมสองพันห้าแบ่งกันไปคนละพันห้า
เออ
จะเป็นอะไรไป อยู่ด้วยกันอีกนาน ไขข้อสงสัย
ครับ
ว่ามาม่าห้าร้อยที่เราปรุงเองเลือกเองถ้าไปกินข้างนอกเนี่ยมันเลือกไม่ได้ไง
อืม
อย่างเช่นแบบว่าเมนูนี้สองร้อยห้าสิบแล้วสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าเราเป็นคนเลือกได้ในปริมาณราคาที่สูงแต่เราเลือกได้อะเราเลือกมันได้นะครับเหมือนจะเลือกได้
ครับ
<laughs> จะพูดคำนี้บ่อยว่าเหมือนเราเลือกได้
แต่จริงๆเราเลือกไม่ได้
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เลือกอะไรเลยนะครับเขาเลือกมาให้แล้วนะครับผมเราแค่ไปหาของสำเร็จที่เขาหลอกให้เราเลือกมาใส่ปากเราเท่านั้นเอง
ครับ อืมทำไว้ให้หมดละคิดว่าเราน่าจะชอบอันนี้ก็ทำมาขายเลย
อืมร้ายกาจจริงๆร้ายกาจนักนะแล้วเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องเลยนะ
หลายกาจนักนะ ครับ
คิดระบบไปแล้วเสร็จ
อยู่ในระบบ
กระจายออกให้เยอะที่สุดให้เหมือนเราเลือกได้ฮะ
อืม
เราจะได้นึกว่าเราเลือกได้ที่ไหนได้
เราแค่
เราเลือกสิ่งที่เขาเลือกมาแล้ว
เขาแค่ให้เรารู้สึกว่าเราได้เลือกลึกซึ้งอีกนะ
ขนาดเราของเข้าปากอะเรายังคิดว่าเราเลือกได้
เฮ้ยกูเลือกกินเว้ยที่ไหนได้เขาเตรียมไว้แล้ว
เจอใหม่คลิปหน้าครับ
confirm นะอร่อย confirm ครับกินคู่ใบกระท่อมไหมถ่ายคลิปจะได้ติดเหลืองอีก
แบบไม่ยมดีกว่าการไม่ยม
อุ้ยไม่เอาอะ พอละอร่อยแค่นี้ <laughs> อย่าพิเรนเลยเจอกันครับ